ครับเช่นเคยครับวันนี้ผมบอลลี่อีซูซุนะครับส่งมอบรถนอกสถานที่นะครับอันนี้เป็นอีซูซุนครหลวงสาขาอุดมสุขนะครับเป็นอีกหนึ่งสาขาของเรานะครับของนครหลวงนะครับผมเองนะครับอยู่ธัญบุรีนะครับแต่ว่าลูกค้านะครับเป็นแฟนเพจของบอลลี่อีซูซุนะครับได้ทักมาแฟนทางแฟนเพจแล้วก็โทรมานะครับว่าต้องการออกรถนะครับใช้เงินออกรถน้อยที่สุดนะครับแล้วก็เป็นรุ่นรถนี้นี้นี้อย่างนี้ครับ และทางเรามีรถส่งมอบเลยไหมอ่ะต้องบอกกันเลยว่าของเรามีรถส่งมอบพร้อมส่งมอบนะครับรถรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Space Cab S หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้นะครับใช้เงินออกรถเพียง ห้าพัน บาทนะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปชมรถกันเลย
รุ่น Space Cab S เกียร์ ออโต้ กระจังหน้าจะเป็นสีเทา มาพร้อมกับไฟหน้าแบบไฮโดรเจนครับ รุ่นนี้จะเป็นความสูงมาตรฐาน มาพร้อมกับล้อกระทะขอบ สิบห้า ครับ ด้านท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบไฮโดรเจนธรรมดาครับ
โอเคครับครับผมสวัสดีครับผมบอลลี่อีซูซุนะครับวันนี้ก็มาส่งมอบรถที่อีซูซุนครหลวงสาขาอุดมสุขนะครับก็เหมือนเดิมครับอันนี้เป็นลูกค้าทางแฟนเพจนะครับของทางเพจบอลลี่อีซูซุนะครับลูกค้าทักมาและโทรมานะครับก็คือเรื่องของเรื่องลูกค้าเนี่ยไปเซ็นสัญญาไฟแนนซ์ สองโชว์รูมแล้วไม่ผ่านไฟแนนซ์นะครับไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรแต่พอมาจองที่บอลมาออกรถที่บอลทำสัญญาที่บอลนะครับนี่เลยนะครับแคมเปญรับรถ Space Cab S หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ออกรถ ห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับสวัสดีครับพี่มงคลครับ
ครับครับ
ไปเซ็นสัญญามาสองที่
ครับผม
ไม่ผ่านไฟแนนซ์เนาะพี่เนาะ
ครับ
นะครับผมไม่รู้ว่าเขาแจ้งว่ายังไงเนาะอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องลึกเราไม่ถามกันเนาะโอเคต่อมานะครับอันนี้รถรุ่นนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับพี่
ครับผม ห้าพันบาทครับ
ห้าพัน บาทเนาะพี่เนาะโอเคแล้วก็ของแถมพิเศษผมก็มีแถมกุญแจรีโมทด้วยนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับขั้นตอนพี่ผมถามนิดนึงขั้นตอนการจองรถแล้วก็เซ็นไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมระหว่างผมเองอยู่ธัญบุรีพี่อยู่สมุทรปราการ
ครับผม ไม่ยุ่งยากครับคือมาเซ็นที่บ้านครับ
มายุ่งยากเนาะ มีไฟแนนซ์เซ็นที่บ้านโอนจองออนไลน์เนาะพี่เนาะ
ครับผม
โอนจองเข้าบริษัทปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าโอเคครับเซ็นสัญญาประมาณกี่วันพี่สามสี่วัน
ครับ ประมาณสามวันครับ
ได้ไหม ประมาณสามวันเนาะโอเคก็ผ่านเลยแล้วก็มีรถส่งมอบเลย
ครับผม ครับผม
นะครับอันนี้ก็ต้องอ่าสุดท้ายแล้วขออนุญาตอวยพรนะครับผมเฮงๆรวยๆเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับผม
ครับ
แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ